หวานมันเค็ม โหน้องเกิน stream มาก มันอันตรายต่อสุขภาพนะรู้ไหม ในแต่ละวันเนี่ยเราไม่ควรกินน้ำตาลกับไขมันเกินอย่างละ6ช้อนชา และไม่ควรกินเกลือเกินวันละ1ช้อนชาด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ยน้องกำลังทำผิดธรรมนูญสุขภาพของโรงเรียนอยู่นะรู้ไหม
ครูไม่ต้องมายุ่งกับหนู คนอื่นเขายังไม่อยากยุ่งกับหนูเลย หนูมันไม่มีค่าอะไรเลย
ไม่จริงหรอกเมลอน ทุกคนก็ต่างมีค่าในตัวเองทั้งนั้นแหละ แต่ก่อนที่จะให้คนอื่นเห็นค่าของเรา เราต้องเห็นค่าของตัวเองก่อนนะ เราเลือกได้นะเมลอน ว่าจะอยู่กับคนที่ไม่สนใจเรา หรืออยู่กับคนที่เห็นค่าในตัวเรา
แล้วทำไมครูต้องมาใส่ใจหนูด้วย
เพราะครูเป็นอีกคนในอีกหลายๆคนที่เห็นค่าในตัวหนูไง และโรงเรียนของเราก็มีธรรมนูญสุขภาพที่คอยปกป้องหนูอยู่
<laughs> โทษทีเราขอบอลคืนนะ เออเธอสนใจไปเล่นด้วยกันไหม
เหมือนจะมีคนที่สนใจหนูอีกคนแล้วนะ ไปเถอะ
ท่านอยู่ไหม ออกมาคุยกันหน่อยครับ
เอาว่าไง มีอะไร
ก็เรื่องที่ผมขอให้ท่านย้ายไปอยู่ที่อื่นนั่นแหละ
ไม่เอาอะฉันอยู่ต้นนี้ตั้งแต่โรงเรียนยังไม่สร้างเลย อยู่ๆใช่ฉันไปอยู่ที่อื่นได้ยังไง
ก็เพราะท่านอยู่มานานแล้วนี่ไง ต้นไม้มันก็ผุพังไปตามกาลเวลา วันดีคืนดีกิ่งก้านหักลงมา มันจะเป็นอันตรายต่อนักเรียนนะท่าน อีกอย่าง ตอนนี้โรงเรียนของเราก็มีธรรมนูญสุขภาพแล้วด้วย ผมไม่อยากให้ใครต้องมาเสี่ยง แล้วนี่ต้นไม้ต้นใหม่ที่ผมจะปลูกให้ท่าน จะปลูกไว้ข้างๆกล้วยตานีเลยนะ ได้ข่าวว่าวัยกำลังอ้อเลยท่าน
ไปก็ได้ เห็นแก่เด็กๆก็แล้วกัน
โอเค ตัดเลยน้อง
ได้ครับผม น้ำมันเม็ดโอ้ถือคนนะไอ้จ้าไอ้
ก็ต่อเทปตังอาทิตย์บาท
แป้งบ้า
โอ้ก็กินเนียนปนี้ก็เติมน้ำเปล่าตา เอาได้ปะ
เอายาสูบซองครับ
เอาได้ปะ
ยาสูบ
ซุปได้ปรือบ่เป็นนักเรียนอยู่เลย
ไม่ผมเสือไอพอหรอก
ตำใจเสือไอ้ใครและ ข้าเด็กมาซื้อนั้นไม่ค่าย
ไม่พือหรอก ไม่ใช่ไคโลนี่ ไม่ใช่โรงเรียนที่
อ๋อไอเด็กเบลอนี่ตำใจอยู่ในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนและเด็กเขาห้ามอยู่กับยาเสพติดไม่รู้มั้งเออ ธรรมนูญสุขภาพนั้นไปแล้วโรงเรียนไปอุโตบะเลย
หนูไม่กินแล้วก็ได้ ว่าแต่ธรรมนูญสุขภาพคืออะไรเหรอพี่
ธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาคือ ข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพกายใจ และพฤติกรรมที่ดีเป็นแนวทางให้ทุกคนในโรงเรียนอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย มีสุขภาพที่ดี และมีความสุขอยู่ร่วมกัน แต่น้องรู้ไหม ต่อให้ไม่มีธรรมนูญสุขภาพเนี่ย น้องก็ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนะ